อาหารเช้าวันนี้กินแบบเท่าที่มีในตู้เย็นนะคะ พอดีว่าเราไม่ได้ไปช้อปปิ้งเลย นี่ <laughs> ไข่เจียวก็แบ่งครึ่งกันเอาค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะคะ มืดมากๆ เราสองคนกำลังจะไปในหมู่บ้านค่ะ วันนี้มีงานเปิดไฟต้น ไม่ใช่ต้นคริสต์มาสนะคะ แต่เป็นต้นไม้ที่ในหมู่บ้านเขาประดับประดาไฟ จะเป็นวันที่เขาเปิดไฟ เราก็เลยจะไปดูกัน ก่อนออกไปก็ต้อง ใส่หนาๆหลายๆชั้นค่ะ แต่ว่าต้องใส่ at the last minute นะคะ คือวินาทีที่ออกจากบ้าน เพราะว่าถ้าใส่ก่อนนานๆนี่มันร้อนค่ะเพื่อนๆ หิว
Yep.
Shall we go?
No.
Why?
Doesn't start till 5 o'clock.
What time now?
20 to 5.
20 minutes.
Yeah, it's like a less than 5 minute walk. Just stand around the corner.
มีเวลา 20 นาที 20 นาทีไปแก่วรอไม่ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่มันหนาวมาก มันไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราไปแก่วรอได้ไง นี่ไปรอไม่ได้เพราะมันหนาวมาก ต้องออกไปตอนใกล้เวลาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ดูบรรยากาศตอนเขาเปิดไฟเนาะ นี่บรรยากาศยังไม่เปิดไฟนะคะ ทุกอย่างก็จะมืดๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยชาวบ้านมากันเต็มเลย นี่บรรยากาศนะคะ มืดค่ะ มืดมาก แต่ถ้าถ่ายรูปจะมองเห็นนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู เราพากันเดินเข้ามาดูเวิ้งนี้ค่ะ ในหมู่บ้าน เขาจัดไฟ มีหลังนั้นหลังเดียว อีกเวิ้งหนึ่งในหมู่บ้าน แล้วก็อีกหลังหนึ่งตรงนี้ เวิ้งตรงนี้ ว้าว look like a space มี the star and everything มี what is that the car or UFO?
I don't know.
หมู่บ้านเวิ้งตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ สร้างตั้งแต่ปี 1964 ตั้งแต่ก่อนโอเกิดอีก คิดดูดิว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบดูถนนกว้างขวางมาก แล้วก็จัดระเบียบดีมากเลย It been built since 1964, remember?
What has?
This area, this house area.
Yeah.
เวิ้งบ้านโอกับฮิว อาหารเย็นหลังจากไปดูเปิดไฟมานะคะ เป็นสเต็กหมูทานกับผักขมอบชีสค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแชทนี่ค่ะ ใส่ไปเพิ่มรสชาตินิดนึง ดินเนอร์วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมค่ะ เป็นบาร์บีคิว pork rib นะคะ บาร์บีคิวซี่โครงหมูค่ะ อบแบบนานประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วก็ค่อยเปิดฟอยล์ออกแล้วก็อบข้างบนอีกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำซอสแบบซอสมะเขือเทศแบบเป็นบาร์บีคิวเนาะ ใส่น้ำตาล erythritol แล้วก็ทาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ย่างย่างไปจนมันแห้ง แล้วก็ทานกับอันนี้ค่ะ มันเทศทอดด้วย air fryer เหมือนเดิมค่ะ นี่ ทานหน้าทีวี อร่อยไหมฮิว
I like baby.
Come off from the bone.
Just drops off.
It's good.
Beautiful. So much meat, my God.
สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง OH Life Vlog ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 8 ธันวาคมนะคะ วันนี้โอก็จะมาแกะกล่องค่ะ ของขวัญคริสต์มาสจากลูกชาย <laughs> ของฮิว เป็นลูกเลี้ยงของโอค่ะ ซึ่งอายุน้อยกว่าโอปีหนึ่ง <laughs> เขาส่งอันนี้มาให้ ในกล่องนี้บอกว่า don't eat it all straight away ก็คืออย่ากินหมดรวดเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นกล่องขนมแน่นอนเลย Delivering tasty snack from around the world ก็คือนำส่งรสชาติของขนมอร่อยๆ มาจากทั่วโลก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นช่องทางติดต่อนะ เผื่อใครอยากจะได้ของขวัญคริสต์มาสสำหรับเพื่อนๆนะคะ มาดูกัน ทันทันทันอะไร นี่มี list ด้วยจากประเทศเดนมาร์ก <laughs> โอ้ได้กล่องประเทศเดนมาร์กเหรอเนี่ย มีข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเดนมาร์ก แล้วก็มีขนม ชื่อขนมมันประกอบไปด้วยอะไรอ้าวกล่องนี้เป็นกล่องขนมของประเทศเดนมาร์กค่ะ ก็จะมีขนมอันนี้นะ ใครเป็นคนเดนมาร์ก มีขนมอันนี้แล้วก็มี ขนมอันนี้ แล้วก็มีเบียร์เหรอ อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องอ่านใน list ค่ะว่ามันคือขนมอะไร แล้วก็ ช็อกโกแลต แล้วก็ขนมอันนี้เป็นเหมือนแบบเจลลี่ แล้วก็อันนี้ ยังกี้ แล้วก็ลูกอม แล้วก็ <laughs> ฟิปเปอร์ ใครเป็นคนเดนมาร์กนี่ อันนี้เหมือน อันนี้ก็ไพเพอร์ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูภาพรวมนะคะ คือขนมทั้งหมดในกล่องสุ่มที่โอได้เนาะ อารมณ์ก็จะประมาณเป็นกล่องสุ่มขนมค่ะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าเราจะได้ขนมจากประเทศอะไรเนาะ เนี่ยค่ะ โอได้จากประเทศเดนมาร์กค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกโอนึกว่ามันจะแบบหลายๆประเทศรวมกันอยู่ในนี้ที่ไหนได้ มันเป็น ของประเทศใดประเทศหนึ่งสุ่มเอาแล้วแต่เราจะได้นะคะ เดี๋ยวโอจะลอง สุ่มชิมแล้วกันเนาะ จากที่อ่านใน list อันนี้เนาะ อันนี้น่าสนใจ เป็น snack chip คืออันนี้ค่ะ ก่อตั้งปี 1987 อายุมากกว่า 10 ปีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองชิมดู อ้า sorry ทิกิ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ดู อายุมากกว่า 10 ปี <laughs> มีมานานมาก ตึง อร่อยดี ขนมนี้อายุ 53 ปีแล้วดิ มีมานาน แล้วเป็นรส original ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำโซดาผลไม้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่เบียร์ หน้าตาเหมือนเบียร์เลยอะ เนี่ยลูกชายฮิวเขาชอบอะไรแบบนี้ค่ะ เขาชอบทานขนมทาน snack เขาเป็นสาย foodie ค่ะ คือสายกิน แต่เขาก็มากินคีโตกับฮิวนะคะ เปลี่ยนการ diet แต่พอเวลาช่วงเทศกาลอะไรเงี้ย คือเขาก็ relax ค่ะเพื่อนๆ relax แล้วก็ พอกินเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับเข้าโหมดคีโตเหมือนเดิม กินแบบไม่เครียดค่ะเพื่อนๆ ไม่เรียกว่าคีโตหรอก เรียกว่าเป็น low carb มากกว่า อันนี้บอกว่าน่าจะคล้ายๆยี่ห้ออะไรนะ ที่มันเป็นช็อกโกแลตบาร์แบบเนี้ย อันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆของประเทศอื่นเนาะ อันนี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้น่าสนใจ เป็นรูปปลาโลมา ดูดิ Classic foam dolphin that most can remember from their childhood is sweet and soft and fruit flavor. มันนุ่มๆค่ะ มันเป็นโฟมโฟม อันนี้โอก็สนใจอีกแล้ว เดี๋ยวลองชิมดู มันเป็นรสชาติแบบ fruit fruit ค่ะเพื่อนๆ คือรสชาติแบบผลไม้เป็นแบบโฟมโฟมนุ่มๆแบบเนี้ย โอ้หอมแบบผลไม้ เหมือนมาร์ชเมลโล่เลย เหมือนหมากฝรั่งเนี่ย หอม fruity fruity เหมือนหมากฝรั่งนกแก้วบ้านเราเลย นุ่มๆฟูๆเหมือนมัชเมลโล่ แต่มีความเหนียวเหมือนหมากฝรั่ง แต่ไม่ใช่หมากฝรั่ง มันละลายในปาก เนี่ยเพื่อนๆก็รีวิวให้ดูเท่านี้แหละ นอกนั้นโอก็ว่าขนมคล้ายๆกับของเรานั่นแหละ นี่คือหน้าตาขนมที่โอได้เนาะ หน้าตาขนมที่โอได้นะ ของประเทศเดนมาร์ก ส่วนอันนี้เป็นกล่อง premium box นะ แต่โอไม่ได้กล่อง premium box premium box จะได้ขนมอันนี้ของเดนมาร์กนะคะ ของโอได้กล่องธรรมดา อันนี้โออ่านฉลากมันบอกว่าเป็น corn โอว่ามันน่าจะเหมือน corn puff แน่ๆเลย เนี่ยคล้ายๆ corn puff คล้ายๆ corn puff ค่ะเพื่อนๆ แต่เป็นทรงนี่ เหมือนกิน corn puff บ้านเราเลยอะ ตอนเด็กก็ชอบกินมากเลยเพื่อนๆขนม corn puff ใครเกิดทัน corn puff มั่ง คล้ายๆแต่ว่าเค็มกว่า corn puff บ้านเราจะหวานหวาน เปิดเยอะแล้วเดี๋ยวต้องกิน <laughs> ต้องกินแล้วเสียดายของ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เผื่อนี้ก็จะเป็นไอเดีย ของขวัญให้กับเพื่อนๆได้เนาะ ใครที่มีเพื่อนเป็นแบบสาย foodie อย่างเงี้ย เขาก็จะชอบลองทานขนมพวก snack พวกนี้จากประเทศต่างๆเนาะ ผมว่าเราก็สามารถแบบว่าซื้อรวมๆกันแล้วใส่บล็อกใส่ของขวัญแล้ววางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย